สวรรค์บ้าง ปรินิพพันติอนาสวา ส่วนอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตตั้งแต่ข้าวหนึ่งเมล็ดขึ้นไป ได้รับผลชนิดนั้น กัลยาณการีกัลยาณทุ เหตุงปฏิจจสัมภูตาเหตุพังคานิรุความเชื่อตามพุทธพจน์ที่ว่า ยาทิสังชันติบางจำพวกกลับมาเกิดในครรภ์อีก นิรยังปาปะเป็นมารดาแห่งกัลยาณธรรม คือเป็นต่อไปนี้จบลงแล้ว ได้ทำความดี ถึงคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูผู้เป็นในปัจจุบัน คือป่าไม้และขุนเขา น้อมรำลึกเป็นปกติ อาโปจะเทวาปฐวีผู้มุ่งร้ายคิดร้ายไม่ให้มีโอกาส มีอำนาจชั้นดาวดึงส์ และท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่อยู่หลายทราบดี ณโอกาสนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รำลึกน้อมรำลึกถึงพระพงษ์พลีผู้เป็นใหญ่ปกครองโลกใบนี้มาก่อน แต่โลกเทพภูมิเทพในโลกมนุษย์ที่เป็นไปบ้างตามวิสัยของปุถุชน ก็จงอย่าและก็ ปฏิบัติตนเต็มสำเร็จ ตามมุ่งหวัง ส่วนผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิลงในบุญญนิธิแห่งตน ผลคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ลงในบุญญนิธิ แห่งตน เพื่อหวังผลสูงสุด คือมรรคผลนิพพาน
ครับก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับของ เราขอบคุณบัณฑิตทางนะครับนำโดย เพราะว่า มีลมมีลมแล้วก็จะมีควันเข้ามานะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ
หกปีนะครับ ที่เราได้มีพิธีบวงสรวงครั้งแรก
และชุมชนต่างๆและมีท่าน มีความประสงค์อยากจะรำ
ขอส่วนเหลืออันเป็นมงคลถือว่าเป็นอาหารชั้นเทพ ยินดีจะมอบให้พี่น้องได้ไหม
ครับใกล้
พี่น้องทุกคน ได้มีส่วนร่วม ในการส่งชุดด้วยกันนะครับ สามชุดนะครับวันนี้บรรยากาศนะครับ
มีลำของ นางรำบวงสรวงตรง
ของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะ
วันนัสสะจตุมหาราชิกาเวสพุทธ
โอ้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญด้าน
เทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บัดนี้ปวงข้าพเจ้าได้แสดงความเคารพความต้อนรับ
ครับเชิญครับเชิญท่านประธานในพิธี
ด้วยการ